พอบุญสิทธิ์นั้นสู้หรือ
สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับ พาแฟนมวยย้อนกลับไปดูสุดยอดคู่มวยในอดีตครับ
เจอหมัดซ้าย
น้องเบียร์โชคงามวงมุมแดงครับเจอกับยอดวิชา ภ.บุญสิทธิ์
เบียร์นี่
มุมน้ำเงินครับ
โห
ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับน้องเบียร์ต่อให้ยอดวิชาสองปอนด์
ด้วยเดช
ชกกันเป็นคู่เอกศึกเพชรสุภาพรรณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปี ห้าสี่
ช่วงหลัง
นะครับที่เวทีมวยลุมพินีพระรามสี่
แต่ว่าในช่วงนี้นั้นกลับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ยอดวิชานี่สดแรงขึ้นมาครับ อายุแค่ สิบห้า สิบหก เท่านั้นเองครับแต่ว่าเก่งเร็วเหลือเกินนะครับ เป็นมวยเข่าในแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงครับ
ชานี่ต้อง ชีวิตนะครับ
ส่วนน้องเบียร์นี่ก็แหมรุ่นพี่แล้วครับดังมาก่อนเก่งมาก่อนครับ
ขวาจิ้ม ล็อกใน
น้องเบียร์พอเมืองทุ่งสงน้องเบียร์โชคงามวงครับเก่งตั้งแต่เด็กครับ
ล็อก พยายามจะไล่
จากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนยอดวิชานี่จากปักธงชัยนครราชสีมา
แน่นอนครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ
ยกนี้ยกที่สองนะครับ ก็นำมาให้แฟนมวยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับสุดยอดคู่มวยในอดีตนะครับที่แฟนมวยให้ความสนใจ โดยเฉพาะยอดวิชานี่
ร้อนแรง
แม่ปัจจุบันนี่
มวยครับ
ไปต่อยต่างประเทศอย่างเดียวเลยนะครับในประเทศนี่ไม่ต่อยแล้วครับเดินสายโกอินเตอร์ฮะ
ชุดใหม่ของวงการ
ส่วนน้องเบียร์ก็ยังยืนหยัดเป็นมวยเงินแสน
ข้าว
อยู่ในปัจจุบันนะครับในชื่อก้าวหน้า พี เค แสนชัย
ธรรมรังสีนะครับ ที่ต้องบอกว่า
ดูครับจังหวะฝีมือเชิงชกคลาสสิกเลยครับ
เรียบยอดมวย
ทางด้านน้องเบียร์คนนี้นี่ครับโอ้โหหักเททิ้ง อ่า เหลี่ยมตัวนี่จัดจ้านมากๆครับ
ลีลานั้นยัง ไม่
แข้งซ้ายครับ
โอ้ยซ้ายของน้องเบียร์
ขึ้นมานี่ยอดทางด้าน
โอ้โห
น้องเบียร์นี่ต่อถึงห้าสามเจ็ดสี่เลยนะครับ
โดนเข้าไปนี่ต้องบอกว่า
ยกแรกส่วนยกนี้ยกที่สองนี่
ลำไส้รวนเลย
ยอดวิชาก็เริ่มจะเปิดเกมชนครับอาศัยความใหญ่บดเบียดเข้าไป นี่ครับโดนเกี่ยวล้มอีกแล้วครับ
นี่ทำอะไรไม่ทัน
นี่คือลูกเก่งของน้องเบียร์เลยนะครับ จังหวะเกี่ยวล่างนี่
เดินเข้าหาครับดูครับ
เก่งเลยครับลูกเถนกวาดลานลูกกระตุกกระชากนี่
ทำได้ทำได้อย่าถึงทีฉันบ้างครับ
ถือว่าเป็นลูกถนัดของน้องเบียร์นะครับ
มานะลูกขยันนี่อยู่ที่
ก็พยายามจะเปิดเกมชนนะครับ
แม่ยังตี
ถึงแม้จะตีไม่ถนัดแต่ว่าโอ้โหดูเปรียบเทียบรูปร่างแล้วนี่
สอง
ใหญ่กว่าเยอะเลยครับ
ขึ้นมา
หมดสองยกราคาลดลงมาเหลือแค่
ที่สองนั้น
น้องเบียร์ต่อแค่ห้าสี่
แฟนมวยให้
นะครับตามต่อยกที่
ห้าต่อสี่แม่มองเหมือนกัน
สามครับ
ทั้งเวทีครับว่า ปลายปลายนั้น พอเลยสองยกนี่ เรี่ยวแรงของน้องเบีย เริ่มที่จะหดหายเริ่มที่
เริ่มจะเปิดเกมครับ
ต่อยยอดวิชาล็อก
เน้นที่วงใน
ยากนะครับ พอยากปั๊บนี่แฟนมวยอ่านว่าเข่าในของยอดวิชา
ต่อยหมัดครับน้องเบียร์
ราคายกที่สองนั้นแม้ว่าน้องเบียร์จะทำได้ดี
จับในครับ
แต่ราคาลด
อาชีพถนัดแล้วครับ
มวยอ่านอนาคตครับ
หมดสองยกนี่น้องเบียร์ต่อนะครับ
การของแฟนมวยนะครับ แล้วดูครับยกที่สาม
ยกนี้ยกสามก็พยายามจะกดแขนไล่แขนสู้ครับทางด้านน้องเบียร์
มาที่จะเล่นความครับ สนครับ
ยอดวิชาไม่สนแล้วครับ
ที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชม
อาศัยความใหญ่บดเบียดเข้าไป
ทราบ ชนไม่สนชนลูกเดียวครับ
กระทุ้งเข้าไปครับ
ล็อกในแล้วตี ต้นๆทำได้ทำไปครับ
เสียบอีกทีนึงครับมาแล้วครับ
นี่ครับยัดไส้เริ่มนะครับ ลีลาของยอดวิชา
โอ้โหดูยอดวิชากระทุ้งแต่ละดอกนี่ชัดเจนจริงๆครับ
ได้นี่จับได้กระซวกกระซวกไม่ธรรมดา
ตัวใหญ่แล้วครับทำแล้วเห็นชัด
จิ้มเข่า
แต่ว่าน้องเบียร์โอ้โหเหลี่ยมยังช่วยได้ครับ
เจอ น้องเบียร์ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานี่เหมือนตุ๊กตาล้มลุกครับ
กระตุกทีไรนี่ยอดวิชาหัวทิ่มทุกทีเลย
ขึ้นมาปั๊บเดินต่อครับแม่
ลูกเก่งฮะแข้งซ้าย
มีลูกถีบตั้ง เข่าไว้
แม่แต่ว่ายังต้านยอดวิชาไม่ไหว
ล็อกใน จะจามศอกแล้วครับดูครับ
ต้านไม่อยู่ครับ
จามศอกแล้วเบียดเข้าไปยังตีไม่ได้แต่ยังขยันครับ
ถึงตัวตลอด นี่ครับ เก่งตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบห้าแล้วครับดังไวครับ
พยายามล็อก ล็อกแล้วจิ้มด้วยเข่าขวา
เป็นยอดมวยสยามกีฬาวอร์ด มีกีดีกรีเข็มขัด
น้องเบียร์
เข็มขัดแชมป์เยอะแยะมากมายครับ
เก่งครับน้องเบียร์แทงแล้วตั้งกำแพง โอ้โหพอกรรมการขวัญแยกแกปรีเข้าหาเลยครับยอดวิชาล็อกใน
ยกนี้นี่เริ่มจะโดนเข่าบ้างแล้วครับ แหม
ล็อกใน ล็อกในกดลงมาอาศัยความใหญ่ครับแล้วเดินกัน
หมดยกแรกนี่ น้องเบียร์ต่อ
สองปอนด์ร้อยสิบเก้าต่อร้อยยี่สิบเอ็ด
เจ็ดสี่นะครับหมดยกสองเหลือแค่ห้าสี่
พยายามจะไล่แขน
ยกสามนี่ราคาสถานการณ์ตอนนี้เริ่มจะ
ตัดหน้าตั้งกำแพงโอ้โหเจอเข่าขวา
พลิกแล้วครับ เริ่มจะข้ามมายอดวิชาแล้วครับเพราะว่าแม่แฟนมวยมองว่าได้ใหญ่กว่าเยอะเลยครับ
ไล่แขน ยอดวิชากดลงมาตี
ใหญ่กว่าเยอะแบบนี้นี่โอ้โหดูฮะวงในนี่เริ่มจะพาทัวร์แล้วครับ
กดลงมาแล้วกระซวกด้วยเข่าซ้าย
น้องเบียร์หนีไม่ออกครับ
ทีต่อทีนี่หนีไม่ออกนะครับโอ้โห
โอ้โหดูฮะ ตีแต่ละดอกนี่ตีเจ็บมากครับเข่าของยอดวิชา
เหมือนเหมือนชาวเมืองกรุงหนีน้ำนะครับตอนนี้หนีไม่ออกครับ
นี่แหละครับเป็นมวยปอดใหญ่มากครับ
น้องเบียร์เจอยอดวิชาขยม
ยิ่งชกยิ่งแรงยิ่งชกยิ่งแข็งไปทั้งหน้าฮะ
ล็อกใน
ในขณะที่น้องเบียร์นี่พอโดนเบียดประกบติดแบบนี้โอ้โหหนีไม่ออกครับรับเข่าชุดใหญ่เลยครับยกนี้
ไม่ต้องตีครับ ล็อกให้เหนื่อยครับโอ้โหมีศอกแล้วจิ้มด้วยเข่าซ้าย พอทำได้นี่แกทำเลยครับยอดวิชาแกไม่สน้ใจแล้วครับจิ้มเข่าจิ้มเข่า
โอ แย่แล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่แล้วครับทางด้านน้องเบียร์
อ่าเจอศอกด้วยครับ
พยายามจะสู้เข่าครับ
ขยับเข้าไปสภาพร่างกายใหญ่กว่า
อือหือโดนศอกเข้าไปอีก
โอ้ศอกขวา เบียร์พยายามจะไล่แขน
ยกนี้ กระทุ้งเข้าไป
ออกกับน้องเบียร์ดูครับ
เนื้อเนื้อเน้นเน้นครับ
พอหนีไม่ออกแล้ว
โอ
แลกเข่าอย่างนี้ครับไปเลยครับอ้าวแล้วดูครับ
้หมดยกที่สามครับมั่นใจแล้วครับ หมดสามยกครับยอดวิชาพลิกต่อ สี่หนึ่ง เลยครับ
วิชาพลิกกลับมาเป็นต่อนะครับ หมดยกใหม่ๆนั้นห้าต่อสองสามหนึ่ง
ยกนี้ยกสี่ก็ยังคงเป็นยอดวิชาที่
สี่หนึ่งครับ
เปิดเกมชนเข้าหาเหมือนเดิมครับ
ที่สี่ยอดวิชายังคงก้มหน้าก้มตาเดิ ครับแล้วก็จิ้มด้วยเข่าซ้าย ล็อกใน
ดูครับวงในนี่โตเดียวครับโอ้โห
มาแย่งอาชีพเขา
อืมตอนนี้นี่เริ่ม
ยอดวิชาชอบ ล็อกล็อก
ที่จะ
ดูครับหมุน ประกบในนี่
อ่อนละทวยแล้วครับทางด้านก้าวหน้า
พอน้องเบียร์กระชาก
เสียบเข่าครับ
เหมือนกับ
ขวางหน้าครับยอดวิชา
ครับ พอ
โอ้โหดูครับยิ่งชกยิ่งใหญ่ยิ่งชกยิ่งแข็งแรงครับ
แล้วแกเป็นมวยปอดใหญ่
ของมาตีของมา กระซวกครับ
แล้วกดโอ้โหดูครับแกเผลอมาตี ไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่
เร่งตี
ไม่เกรงใจรุ่นพี่
กดลงมาครับ โอ้น้องเบียร์ตอนนี้กระชากไม่ไปแล้วครับ
พยายาม
เพราะว่ายอดวิชานี่
ขวา
ใหญ่กว่าเห็นชัดดูครับวงในนี่คล้องมาตีกดมาตีเป็นมวยที่กำลังแขนดีมากครับยอดวิชา
ไล่ซ้าย
ดูฮะ
กดขวาไล่ขวากดซ้าย
กระทุ้งแต่ละดอก
วิชา
โอ้ตอนนี้นี่
กด
ทำท่าจะ
เลี้ยว
ต้านไม่ไหวเลยครับดูครับ
เยอะกับน้องเบียร์
ราคาตอนนี้ไปไกลลิบครับ แฟนมวยมองแล้วว่าเจ้าวิชายิ่งชกยิ่งแข็งแรงนะครับ ส่วน ก้าวหน้าตอนนี้ โอ้ หายใจทางปากแล้วครับ
ยอดวิชาไม่กลัวอยู่แล้วครับ
เกมขาดไปแล้วนะครับ
แลกครับ
ยอดวิชาก็นี่ครับอย่างที่เห็นครับเป็นมวยที่เก่งไวเก่งเร็วครับ
ยัดด้วยซ้ายครับแม่มีศอกขวาอีกครับ
ไต่เต้ามาตั้งแต่
มีศอกแล้วยัดไส้
ตัวเล็กๆครับร้อยสิบห้า ร้อยสิบแปด
นี่
ร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบหก
โอ้
ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าครับ เรียกว่า
เหลือเท้าของ
ไต่ขึ้นไปทีละขั้นละขั้นนะ
โอ้โหพยายามจะ
ไฟที่ฮอตฮิตของเขาเลยก็คือไฟที่ชนะแสนชัย พี เค แสนชัยนะครับ
มีแรงโต้ยังมีแรงเถียงครับเบียร์
ปราบมาหมดเลยครับก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีน้องโอสิทธิ์อเพชรบุญชู เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับ
เวลานิดครับ
วันเฉลิมอุดรเมืองสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้านะครับ
ใน
ปราบมาหมดแล้วครับ
สภาพแวดล้อม
แม้กระทั่งเสกสรรอขวัญเมือง
เลยไม่
ก็เคยแพ้ยอดวิชาคนนี้ครับปกรณ์ศักดิ์โยธิน
ซ้าย
ก็โดนยอดวิชากระทุ้ง
ซ้ายโอ้
มาแล้ว
นี่ครับ
ดูครับ
เรียกคืนแต่ละดอกแต่ละที
ดูฮะ จึงได้ฉายาขุนเข่ายมบาลผวาครับ
ไม่ยอมให้ น้องเบียร์นั้น
หัวใจนี่เกินตัวแล้วครับเกินอายุครับ
ไปไหนไปด้วยเลยครับ
เก่งจนกระทั่งหาคู่ชกยากครับในเมืองไทย
ต้องบอกว่า
ก็เลยต้องหันไปเดินสายต่อยต่างประเทศอย่างเดียว
แก
นะครับซึ่งตอนนี้ก็
เดินตลอด ไม่ยอมให้อยู่ห่างไม่ยอมให้
เป็นเบอร์ต้นๆในรุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับ ระดับโลกไปแล้วครับยอดวิชาคนนี้
ทาง
ปัจจุบันนี้เปิดยิมนะครับเป็นของตัวเองนะครับชื่อยอดวิชามวยไทยยิม
จะเสริมครับ
นะครับ ก็รอโควิดหมดคงจะเดินสายต่อยต่างประเทศอย่างต่อเนื่องครับหมดยกที่สี่
ออกมานี่ต้อง
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคาต่อรองแล้วครับเพราะว่าไปไกลลิบนะครับ
เปลี่ยนจาก สง
สำหรับศึกเพชรสุภาพันธ์นะครับรายการนี้
งามวง
วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปีห้าสี่นะครับ คู่รองนี่ฝนหลวงสิทธิ์บุญมีนะครับชนะคะแนนนิววังจันทร์ประกรณ์พรสุรินทร์ แล้วก็เพชรดำสิทธิ์บุญมีนะครับ
เหลือเพียงเดียวไม่สน
ชนะคะแนนอังคารเล็กเปเล่ลำดวน วุฒิชัยศักดิ์สุบินครับชนะคะแนนนนทชัยนนทนันกอชัยพยอมครับนกกระจิบสาคูลเสาปูนชนะติโยเอสเพชรลังสรรค์
เข้าค่ายเวลาได้เยอะ ต่อย
นะครับส่วนคู่นี้คือคู่เอกครับเกมขาดแล้วครับ
พยายามจะเน้นที่ซ้ายตรงนะครับ ต่อยปั๊บนี่เจอบล็อกบล็อกปั๊บนี่
คุมเกมคุมสถานการณ์ได้หมดแล้วครับทางด้านยอดวิชา นี่แหละครับ คือขุนเข่า
แฟนมวย อย่างนี้ครับ
เบอร์ต้นๆนะครับในอดีต
สาบานน้ำสาบาน
ที่นำมาให้ชมกัน
ยอดวิชานี้ก็ต้องยอมรับ
น้องเบียร์ไฟนี้นี่ต้านไม่ไหวครับเล็กกว่าเยอะครับ
เคย
แถมยังเสียเปรียบน้ำหนักอีก
สัญญาไว้นะครับว่าจะ
ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ
ตั้งใจ จะมุ่งมั่น
แบบนี้รอเสียงระฆังดังยกสุดท้ายครับ
เป็น
ก็ฝากแฟนมวยติดตามด้วยนะครับ
ได้ครับ
ช่องหนุ่ยไดโน Channel ครับมีไฮไลท์คู่มวยสำคัญสำคัญ
ซุปเปอร์แบงค์ สิทธิ์แล้วก็ท่าน
คู่ที่แฟนมวย
ก้าวหน้าราชวัสดุอีสานครับ
ให้ความสนใจแบบนี้มาให้ชมกันนะครับ
ภาษา คู่นี้นั้นรักกันมากเลยครับ
สารภาพเลยครับน้องเบียร์
ใจที่จะต่อยด้วยกันนะครับ
ต้านไม่ไหวจริงๆครับไฟนี้แกร่งทั่วแผ่นครับ
บนเวทีนั้น ปิดแล้วครับ
ยอดวิชาพอบุญยสิทธิ์
รอเสียงระฆังอย่างเดียวครับยอดวิชาพอบุญยสิทธิ์
บนล็อกนี่สารภาพกันแล้วครับรวมไปถึงบนเวทีด้วยครับ
มวยดังที่แฟนมวยให้การยอมรับเต็มตัวแล้วครับ
อืมต่อยไม่โดนครับ
พัฒนาขึ้นทุก
ยอมแล้วครับทางด้านน้องเบียร์
ที่สำคัญนั้น
ปัจจุบันนี้ก็ยืนหยัดเป็นมวยค่าตัวเงินแสนครับ
แฟนมวยให้ความเชื่อถือ
ในนาม ก้าวหน้าสจต้งปาจีนหรือว่าก้าวหน้า พี เค แสนชัย
นักชกรุ่นใหม่ที่จะทำให้วงการมวยนั้น
ถือว่าเป็นนักมวยตัวอย่างอีกคนหนึ่งครับยืนระยะได้นานมากนะครับ
พัฒนาขึ้น กำลังใจและก็ติดตาม
ปัจจุบันนี้อายุประมาณสามสิบ ย่างสามสิบเอ็ดนะครับสำหรับน้องเบียร์คนนี้
โดยเฉพาะ
แต่สภาพร่างกายยังฟิตเปรี้ยนะครับ
ที่พร
หมดยกสุดท้ายครับรุ่นน้องครับยอดวิชาก้มกราบเลยครับ
ดาวรุ่งอยู่เลย กลาง
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหาครับยอดวิชาพอเป็นฝ่ายชนะ
ยอดวิชาเอาชนะน้องเบียร์ได้อย่างขาดลอย
สวยงดงามนะครับ